นี้ ผู้จัดการ มาหาที่บริษัท มูกว่าเราอีกค่ะมูกว่าพวกคุณอีกค่ะตามครูมาตลอดค่ะเป็นผู้จัดการใหญ่ด้วย ตามครูมาค่ะตามมาจากทีทีไปดูครูค่ะแล้วก็ถามเรื่องน้ำหอมถามเรื่องพยัญมูยังไงนะคะไหนๆก็ถามแสดงว่ามีคนอยากรู้หลายคนทุกคนคะน้ำหอมแบรนด์นพเก้ามีสามกลิ่นสามขวดนี้นะคะมีกุหลาบซากุระเอ้ซากุระแล้วก็บัวหลวงอันนี้จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนวิธีการง่ายนิดเดียวนะคะก็เลยบอกเขาไปว่าน้ำหอมขวดเดียวไปมูให้ได้ก่อนแล้วได้แล้วอยากได้อะไรมาคุยกันนะคะแบบนี้นะคะทุกคนใครที่มีน้ำหอมหรือใครที่ไม่มีอธิษฐานจิตว่าขอให้มีเงินได้พอซื้อน้ำหอมและค่ะขวดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อธิษฐานจิตขอน้ำหอมมามาลองดูกันมาท้าพิสูจน์ครูก็บอกให้เขาท้าพิสูจน์ไปแล้วสามเดือนนะคะสามเดือนโอ้โหทุกคนแค่สามเดือนสามวันก็ได้แล้วเชื่อครูเหอะนะคะไม่ถึงสามเดือนหรอกครูก็ให้เขายาวๆไป มาอธิษฐานจิตขอเลยขอให้เงินมาจากทิศทางไหนก็ได้ ให้มายืนยันเป็นโชคลาภโชคดีที่มาแบบงงๆมาแบบเฮ้ย ไม่ต้องบอกว่าขอหวยไม่ต้องบอกว่าถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่ไม่ต้อง ให้เงินมาจากทางไหนก็ได้ มาจากการฟุกๆมีคนเอาเงินมาใช้หนี้เขาเขาตามเลยนะเขารู้เลยนะว่ามีเขาชอบมากที่แบบ ใช้น้ำหอมแล้วก็ขอแล้วมีคนเอาเงินมาใช้หนี้ห้าหลักอ่ะเอ้ยหกหลักอ่ะ ครูก็เลยบอกเขาไปแบบนี้นะคะทำแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีก็อธิษฐานเอาถ้ามีอธิษฐานแล้วท่องคาถาฟังนะคะ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ท่องแบบนี้สามจบเอาอีกสองเลยเนาะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสามครั้งเสร็จแล้วสามครั้งแล้วอธิษฐานเลยค่ะทุกคนขอให้ถ้าใครที่ยังไม่มีน้ำหอม ท้าพิสูจน์แบบนี้หรือใครที่มีแล้วนะคะอยากจุดธูปด้วยจุดเลยยี่สิบเอ็ดดอกไม่อยากจุดไม่เป็นไรนะคะได้หมดขอให้จิตตั้งมั่นแล้วอธิษฐานแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าไม่ลองทำจะเชื่อได้ยังไง ข้าพเจ้าชื่อบอกชื่อนามสกุลเลยข้าพเจ้าชื่อนามสกุลเกิดวันเดือนปีอะไรให้ชัดเจนถ้าเคยเปลี่ยนชื่อให้บอกชื่อเดิมด้วยนะคะให้บอกชื่อเดิมก่อนเปลี่ยนชื่อ ขออธิษฐานจิต ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใดๆก็แล้วแต่ที่ได้ยินเสียงของข้าพเจ้าหรือได้ยินคำขอของข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยากเชื่อได้สุดใจ ข้าพเจ้าอยากมีเงินทำบุญข้าพเจ้าอยากไปทำบุญข้าพเจ้าอยากมีเงินมีทองให้ตัวเองอ่ะเอ่อแบบอยู่เย็นเป็นสุขให้สุขสบายให้ครอบครัวได้ทำบุญได้พาครอบครัวไปทำบุญเน้นเรื่องบุญแล้วอย่าพูดพล่อยๆนะคะให้พูดเรื่องจริงนะคะให้พูดแบบ บุญบุญนะคะแล้วไม่ใช่พูดไปงั้นๆนะ ขอให้ลูกอะค่ะ มีเงินมาจากทิศทางไหนก็ได้ เพื่อให้ลูกได้สร้างบุญ ให้เงินไหลมาเทมาได้เลยทุกทิศทุกทางมาทางไหนมาเอ่อแบบฟุกๆมาได้หมดเลยให้ลูกได้รู้ว่านี่เป็นเงินจากการอธิษฐานจิตของลูกถ้าลูกได้มาแล้วเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทลูกจะขอนำไปซื้อน้ำหอมเพื่อมาแทนดอกไม้ธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือซื้อน้ำหอมกลิ่นใดก็ได้เพื่อให้ตัวข้าพเจ้าสามารถเรียกเงินเรียกทองสามารถแบบมูเหมือนคนอื่นเขาได้เรียกลูกค้าได้เรียกออเดอร์ได้ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงถ้าทุกสิ่งอย่างได้ยินในสิ่งที่ลูกพูดลูกขอพรอันประเสริฐนี้จงบังเกิดแก่ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุคนแค่นี้จริงๆไม่การมูไม่ต้องไปถึงไหนการมูไม่ต้องขับรถไปร้อยกิโลการมูเราต้องเริ่มมูให้ใจเราก่อนเมื่อใจคุณเชื่อเรื่องมูเมื่อใจคุณได้คุณจงเชื่อเมื่อไหร่ที่เงินคุณงอกจากทางใดก็ตามคุณต้องคิดว่านี่ไงตั้งแต่คุณมูตั้งแต่คุณเชื่ออย่างเงี้ยสามีเปลี่ยนไปภรรยาเปลี่ยนไปเฮ้ยได้เงินเฮ้ยเงินมาเฮ้ยอยู่ๆคนมาใช้นี่เฮ้ยอยู่ๆออเดอร์เข้าให้มันไปในทิศทางเดียวกันแล้วรักษาสัจจะเริ่มที่ใจพอใจเชื่อเงินจะมาเขาจะประทานพรเราจะทำงานสอดคล้องมันจะไปมันจะไปเองไปในทิศทางเดียวกันเองเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะลองดูค่ะเดี๋ยวจะหาว่าครูไม่บอกนะคะลองมูอนุบาลดูแล้วเราค่อยไปมูด็อกเตอร์กันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะใครสนใจน้ำหอมทักพี่น้องนพเก้าได้หมดเลย